ผิวรู้สึกมันจะนุ่มขึ้น แล้วก็น่าจะใสขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วรอยฝ้ามันก็จางลงไปเยอะมาก แล้วก็ริ้วรอยมันก็หายไปด้วย แล้วก็
โอ้
รู้สึกว่าผิวแก้มจะนุ่มชุ่มชื่นเหมือนมันเด้งขึ้น มีรอยหมองคล้ำแล้วก็มีฝ้าขึ้นเต็มเลยหนาหนาและชัดมาก
อืม
ทาแป้งทาครีมกันแดดอะไรมันก็ยังเห็นชัด
อืม ยิ่งชัดใช่ไหมเวลาที่ลงแป้งหนาๆอะค่ะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าฝ้าเนี่ยมันมาเป็น10 ปี
โอ้
แต่แรกเลยคือไม่ได้ใช้อะไรเลย เคยลองใช้แล้วมันก็ไม่หายก็เลยหยุดใช้ไป ผิวรู้สึกมันจะนุ่มขึ้นแล้วก็น่าจะใสขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วรอยฝ้ามันก็จางลงไปเยอะมาก แล้วก็ริ้วรอยมันก็หายไปด้วย แล้วก็
โอ้
รู้สึกว่าผิวแก้มจะนุ่มชุ่มชื่นเหมือนมันเด้งขึ้น
อุ๊ยค่ะผลลัพธ์ที่ได้พอใจไหมคะ
พอใจค่ะ
อืม